สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง German Muns Dee ช่องเรียนภาษาเยอรมันง่ายๆ กับเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่สำคัญมากสำหรับการสร้างประโยคในภาษาเยอรมันมาฝากกันค่ะ เราจะมาพูดถึง Modalverben หรือกริยาช่วยในภาษาเยอรมัน หลายคนอาจสงสัยว่า können müssen dürfen sollen wollen mögen พวกเนี้ยใช้อย่างไร กริยาช่วยเหล่านี้ทำให้ประโยคของเรามีความหมายชัดเจนขึ้น และใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เช่น การขออนุญาต การบอกความสามารถ หรือการแสดงความต้องการค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายโครงสร้างประโยค การผันคำกริยา พร้อมตัวอย่างประโยคที่เข้าใจง่าย รวมถึงเคล็ดลับ ช่วยจำให้คุณใช้ Modalverben ได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ อย่าลืมเตรียมสมุดจดและมาฝึกใช้ไปพร้อมกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ Modalverb คืออะไร Modalverb หรือกริยาช่วยในภาษาเยอรมันเนี่ยนะคะ เป็นคำกริยาที่ใช้ร่วมกับกริยาหลัก เพื่อแสดงความสามารถ ความจำเป็น ความต้องการ หรือความเป็นไปได้ของการกระทำ ตัวอย่าง Modalverben ที่สำคัญมีดังนี้เลยค่ะ können สามารถ müssen จำเป็นต้อง dürfen ได้รับอนุญาต sollen ควรจะ wollen ต้องการ mögen ชอบ หกคำนี้อยู่ในหมวด Modalverben ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น เขาคือหนึ่งกริยาที่เราต้องผันตามประธานค่ะ เราลองไปดูโครงสร้างประโยคที่มี Modalverb กันค่ะ โครงสร้างของประโยคที่มีกริยาช่วยหรือ Modalverb คือ ประธาน บวก Modalverb บวก ส่วนอื่นๆของประโยค บวกกริยาหลัก ในรูป infinitive ค่ะจำได้กันไหมคะว่า infinitive คืออะไร infinitive คือกริยาที่ไม่ต้องผันค่ะ ตัวอย่างเช่น ฉันสามารถพูดภาษาเยอรมันได้ kann ตัวนี้ผันมาจาก können ค่ะ ตามประธาน ich เราเลยได้ kann ค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติม Du musst heute arbeiten. คุณต้องทำงานวันนี้ มันเป็นความจำเป็นค่ะ เลยใช้ Modalverb müssen ที่ผันตาม du ได้ musst Er darf hier nicht rauchen. เขาไม่ได้รับอนุญาตให้สูบบุหรี่ที่นี่ Darf มาจาก Modalverb dürfen ที่ผันตาม er จริงๆ dürfen เราแปลกันไว้ว่า ได้รับอนุญาตใช่ไหมคะ แต่ตรงเนี้ยเขาปฏิเสธด้วย nicht ถ้าแปลตรงๆจะได้ เขาได้รับอนุญาตไม่สูบบุหรี่ที่นี่ ภาษาไทยเลยเอามาเรียงใหม่ค่ะ จะได้เขาไม่ได้รับอนุญาตให้สูบบุหรี่ที่นี่ค่ะ เคล็ดลับค่ะ กริยาหลักจะอยู่ในรูป infinitive แบบไม่ผัน และมักจะไปอยู่ท้ายประโยคเสมอ กริยาหลักของตัวอย่างประโยคที่ 1 คือ sprechen เป็นรูป infinitive ที่ไม่ต้องผันตามอะไรเลยค่ะ ให้อยู่ท้ายประโยค เช่นเดียวกันกับ arbeiten ในประโยคตัวอย่างที่ 2 และ rauchen ในประโยคตัวอย่างที่ 3 ค่ะ เรามาดูตัวอย่าง Modalverben แต่ละตัวในประโยคกันค่ะ Können ที่เราแปลไว้ว่าสามารถหรือมีความสามารถ ยกตัวอย่างค่ะ Ich kann gut kochen. ฉันทำอาหารเก่ง Kann มาจาก können ผันตาม ich kochen เป็น infinitive ที่ต้องอยู่ท้ายประโยคและไม่ผัน Wir können morgen kommen. พวกเราสามารถมาได้พรุ่งนี้ Können ผันตาม wir ก็ยังได้ können kommen เป็น infinitive อยู่ท้ายประโยคแบบไม่ต้องผัน พอเข้าใจโครงสร้างกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างกับ Modalverb ที่เหลือกันค่ะ Müssen จำเป็นต้องหรือต้องทำ Du musst pünktlich sein. คุณต้องตรงเวลา Ich muss mein Zimmer aufräumen. ฉันต้องเก็บห้องของฉัน Dürfen ได้รับอนุญาตให้ทำ Kinder dürfen hier spielen. เด็กๆ ได้รับอนุญาตให้เล่นที่นี่ Er darf das nicht tun. เขาไม่ได้รับอนุญาตให้ทำสิ่งนั้น Sollen ควรจะ หรือถูกแนะนำให้ทำค่ะ Du sollst mehr Wasser trinken. คุณควรดื่มน้ำให้มากขึ้น Wir sollen ihm helfen. พวกเราควรช่วยเขา Wollen ต้องการที่จะทำ Ich will eine Pizza essen. ฉันอยากกินพิซซ่า Sie wollen nach Deutschland reisen. พวกเขาต้องการเดินทางไปเยอรมนี Mögen ชอบ Ich mag Schokolade. ฉันชอบช็อกโกแลต Er mag Fußball spielen. เขาชอบเล่นฟุตบอล การใช้ Modalverb Modalverben เนี่ยค่ะ ใช้ได้ทั้งในปัจจุบันและในอดีต จำคลิปของเราที่พูดถึง Zeitformen กันได้ไหมคะ ปัจจุบันคือ Präsens อดีตจะมี Präteritum และ Perfekt ที่ใช้กับ Modalverb ได้ค่ะ เมื่อใช้ในอดีต Modalverb มักจะถูกผันเป็น Präteritum ค่ะ ยกตัวอย่าง Ich konnte gestern nicht kommen. เมื่อวานฉันไม่สามารถมาได้ Konnte มาจาก können ที่ผันตาม ich และอยู่ในเวลา Präteritum ค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติม Er musste früh aufstehen. เขาต้องตื่นเช้า Musste มาจาก müssen ผันตาม er ในเวลา Präteritum ค่ะ แต่ถ้าใช้ใน Perfekt จะต้องใช้ haben บวก Infinitiv ค่ะ ยกตัวอย่าง Ich habe Deutsch sprechen können. ฉันเคยสามารถพูดภาษาเยอรมันได้ Haben ผันตามประธานที่เป็น ich ได้ habe บวก Infinitiv ของ Modalverb คือ können. Können ไม่ต้องผันตามค่ะ เพราะเราอยากได้เขาในรูป Infinitiv ค่ะ ยกตัวอย่างเพิ่มเติม Wir haben lange arbeiten müssen. พวกเราเคยมีความจำเป็นต้องทำงานนานค่ะ Haben ผันตามประธาน wir และ müssen ในรูป Infinitiv ไม่ผันค่ะ เคล็ดลับช่วยจำ Modalverb จำรูปผันของ Modalverb ในรูปปัจจุบัน the Präsens และอดีต Präteritum ให้ได้ค่ะ จำไว้ว่าในประโยคกริยาหลักต้องอยู่ท้ายเสมอ และอยู่ในรูป Infinitiv ฝึกใช้ Modalverb ในชีวิตประจำวันเช่น ในการออกคำสั่ง คำแนะนำ หรือขออนุญาตดูค่ะ ลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูค่ะ ลองเติม Modalverb ในประโยคให้สมบูรณ์ค่ะ ลองตอบกันในคอมเมนต์ได้นะคะ เราดีใจที่จะอ่านคำตอบของทุกคนนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับเนื้อหาคลิปนี้ ใครได้คำตอบกันอย่างไรบ้าง อย่าลืมเอามาโชว์กันดูนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบเนื้อหา และขอบคุณที่รับชมรับฟัง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Tschüss.